มากครับ ผู้เดียวกันนี่หว่า ครับวันนี้ครับก็มีน้องชายคนหนึ่งที่เผอิญ เผอิญมาครับเป็นน้องเล็กสุดของค่าย LOVEiS ครับวันนี้อยากจะเชิญครับมาบนเวทีน้องเซฟจากวง Spoonful ครับ ไม่อยู่เหรอ ปอเซฟนะครับเซฟนี่ตอนนี้มีซิงเกิลออกชื่อเพลงว่าไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใดนะครับก็ ลอง ไม่ว่าที่ใดรู้มากนะ เซฟครับจากวง Spoonful ครับ พี่ยกกีตาร์ Telecaster ให้เลยครับ คีย์สี่นะ ครั้งสุดท้าย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอ่ะช่อง ขวานี่คือ distortion นะครับ ไอ้ขวานี่เป็นแตกน้อยซ้ายแตกมาก เหยียบสองอันจะรวมกันนะครับน้องวันนี้น้องเซฟแขนหักเลยนะครับ เซฟทำอะไรมาครับแขนหัก เตะบอลแล้วแขนหักได้ไงเนี่ย แฮนด์ยังไม่ทำแฮนด์ ไม่พูดกับกูด้วยโอเค ไม่มีใครพูดกูไปแล้วนั่งกูเฉยๆกูเฉย อะไรนะอะไรนะอ่ะพูดพูดออกมาพูดออกมา
ไม่สูงจังเลยครับ ตกลงไม่สูงหรือผมเตี้ย แขนเป็นไรเหรอครับ ก็ไปเตะบอลมานะฮะ แล้วก็พอดี ไปขวางทางปืนเขานะฮะเขายิงมาผมก็ยกมือขึ้นมาป้องกันตัวนะฮะ ก็เข้าเข้าข้อมือหักเลยนะฮะ เรียบร้อยนะ
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับผมมือให้เซฟครับผม อ่ะลงได้แล้ว อาจจะเล่นเพลงกันสักเพลงนะครับอันนี้เพลงเศร้าๆนะครับ แต่ขอเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แนะนำตัวก่อนนะครับอ่า พี่กุ๊กครับมือคีย์บอร์ดครับผมจากจังหวัดราชบุรีครับ ผู้ชายคนนี้ก็ยังแต่งงานในไม่ช้านะครับ บอกทำไมใช่ไหมสกัดดาวรุ่งฮะ โอเคครับพี่กุ๊กครับจะโซโล่เพลงนี้พร้อมกับคุณเอครับ รู้จักปรบมือได้ครับ นัดโซโล่เลย
ในดินแดนแห่งความจริงทุกอย่างเปลี่ยนผันแต่โชคชะตากับคนเราไม่เคยได้คุยกัน มันไม่ยอมบอกให้ใครรู้ก่อนว่าจะเสีย อะไรไปเมื่อไรอย่างวันนั้น ฉันไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นวันสุดท้ายที่ได้เจอกัน เธอกับฉัน จะไม่ได้พบกันต่อไป ถ้าหากเพียงได้รู้ ว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้าย ฉันก็คงทำได้ดีกว่าแค่พูดทักทาย แต่เพราะฉันไม่รู้ ความรู้สึกที่ควรจะอยู่ในประโยคสุดท้าย เธอไม่เคยได้ยิน เป็นเวลาที่ดีๆเมื่อเกิดขึ้นซ้ำๆมันก็ทำให้เราลืมว่าต้องจบลงสักวัน ทั้งที่มีโอกาสทำทุกอย่างที่ใจคิด ตั้งมากมาย แต่ว่าฉัน ก็ไม่เคยได้ทำ เพราะคิดว่าทำมันเมื่อไรก็ได้ ในวันนี้ มันไม่มีความหมายถ้าหากเพียงได้รู้ว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้าย ฉันก็คงทำได้ดีกว่าแค่พูดทักทาย แต่เพราะฉันไม่รู้ ความรู้สึกที่ควรจะอยู่ในประโยคสุดท้าย จึงอยู่กับฉันถึงวันนี้ จนถึงตอนนี้ ตอนที่ฉันพูดกับเธอไม่ได้ ไม่ว่าฉันพยายามมากแค่ไหน ทุกครั้งก็จบด้วยการร้องไห้ แค่พอ ว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้าย ฉันก็คงทำได้ดีกว่าแค่พูดทักทายแต่เพราะฉันไม่รู้ ความรู้สึกที่ควรจะอยู่ในประโยคสุดท้าย เธอไม่เคยได้ เธอไม่เคยได้ยิน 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 เธอไม่เคยได้ ยิน
เซฟจากวง Spoonful ครับขอบคุณมากครับ โซโล่ถ้าพี่ไม่กล้าเล่นต่อเลยนะครับ